ขอเสียงให้นักแสดงปิ่นภักดิ์ค่ะ ดังกว่านี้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 มา ยิ่งใหญ่มากพี่โซ
ถูกต้องแล้วค่ะพี่สไปซ์ค่ะและนี่นะคะเป็นทีมนักแสดงจาก
ค่ะ อาใครรอ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะท่าน คือยังแนะนำตัวไม่เสร็จด้วยซ้ำยังฟังไม่ออกด้วยซ้ำว่า ยศท่านอะไรนะคะ <laughs> เรากรีดแล้ว
ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยดีไหมคะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะฟรีนสโรชานะคะ รับบทเป็น คุณหญิงปิงค่ะ
สาวแก่ มันดังขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะนัทชานีน่านะคะ รับบทเป็นอานนท์ค่ะ
พี่ฟรีนพี่เบกกี้ตอนแบบว่าตอนแนะนำตัวนะแบบว่าประมาณโดนกรีดตอนนามสกุลนีน่ามาสวัสดีค่ะโดนกรีดแล้ว อ่ะน่ารักท่านต่อมาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อณภานะคะ รับบทเป็นหญิงปิ่นค่ะ
ค่ะ
ตาเสด็จแม่หรือยัง
เสด็จแม่และมั่นใจเลยนะคะว่าเสด็จแม่ไม่แพ้กัน DNA มันบอกว่าความสวยได้มาจากใคร
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
ดูนางให้ดูแม่นะคะ
นี่
สวัสดีค่ะอลิชานะคะ รับบทเป็นเสด็จแม่ท่านหญิงอวสาค่ะ
ค่ะท่านพ่อ
โบราณเขาว่าลูกสาวเนี่ยจะสวยเหมือนพ่อฮะ
ว้า
ใช่ไหมลูกสาวเหมือนพ่อใช่ไหม
ลูกสาวสวยเหมือนพ่อจะแบบว่าไม่อาภัพ
นี่ไง เอ็มอภินันท์ครับเล่นเป็นเสด็จพ่อฮะ
ฝั่งมิโซบ้างดีกว่า
ได้เลย เราเริ่มจากนี้เลยสาวท่านแรกของเราพี่ซามค่ะ
ค่ะ ค่ะมาฝั่งบ้านนี้บ้างนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชามโอสถานนท์ค่ะ รับบทเป็นหม่อมเจ้าหญิงปัทมิกากสิเดชค่ะ อาปัดค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชามเสียงกรี๊ดดังมากพี่ชาม
พี่ไปเอายังไง ถ้านาสวยขนาดนี้
จริง
คุณค่ะ มาหาเด็กดีของอาปัดนะคะ
ถูกต้องมาก ถูกต้องมาก นี่เลยคนต่อไปเลยค่ะ27มาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเสียงมาเสียงมา
27สโรชินีนะคะรับบทเป็นเจ้าเอื้องฟ้าเจ้า
เจ้า อุ้ยกลับเมืองเลยเจ้า อ่ะฝั่งไหนต่อเจ้าคะ อ่ะฝั่งนี้อุ้ยชายหนุ่มชายหนุ่ม
ครับ สวัสดีนะครับ ผมดานิเอลเซสโลครับ รับบทเป็นอานนท์ครับ สปอร์ตใจดีเจ้าสำราญ ให้เรียกผมท่านชายกลางนะครับผม
บ้านนี้เขามาเป็นสโลแกน
ทำไมสโลแกนเยอะจัง
จริงพี่โซ
หนุ่มๆแถวนี้เขาก็ไม่ยอมนะคะ
มารอดูเลย
เออเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลยเฮงหันมาถามว่าหรอ
เฮงเฮงมันต้องมีเฮงเฮง
ต่อเนื่องกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรเนรินยานะคะ รับบทเป็นคุณอ้นค่ะ
คุณอ้น
แพรถูกต้องมาก
จริง
เดี๋ยวนะ อย่าทัวร์ลงหนูนะคะ
หนูเตือนตั้งแต่ EP แรกเลยเหรอลูก
ให้อภัยเนอะสวยให้อภัยเนอะโอเค
มาดูอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเหมือนออกมาจากนิยายจริงๆ ยังไงสิคะฝั่งนี้
สวัสดีค่ะ บิวราริชัดนะคะ รับบทเป็นปราวตีค่ะ มารอลุ้นว่าใครจะมาเป็นสะใภ้คนเล็กนะ
มันยังไงอะพี่โซ
อย่าห้าม spoil นะคะ
ไม่ spoil นะคะ
อย่าเพิ่ง spoil บนเวทีนี้นะคะ
เวทีเรามันร้อนแรงขึ้นจริง
ต่อเนื่องกันเลยใน
ๆ ค่ะ
หญิงสาวฝั่งนี้สวยงามตามท้องเรื่องเริ่มจากคนดี
ค่ะ สวัสดีนะคะ ปรินพนิดาค่ะ รับบทเป็นคุณอ้อนค่ะ
อ๋อ คุณอ้อนคุณอ้อน นะคะ ฝั่งไหนต่อคะ ฝั่งนี้แล้วเหรอ
ฝั่งนี้แล้วค่ะ
หลีกทางให้กับแก๊งนี้ดีกว่า ดิฉันขออนุญาตหลีกจริงๆดังกว่านี้ได้ไหม ลูกน้ำ
สวัสดีค่ะ พี่น้ำนะคะ รับบทเป็นปริกปรีชาค่ะ
ฉันเลือกฝั่งถูก ฉันอยู่ฝั่งเธอแล้ว
โอเค
เธอ
เพราะฉันคือนางเอก
สุด
สะใจไหมเดี๋ยวแบบขอเป็นแก๊งนี้ให้จบเลยแล้วกัน
ๆนี่
เอายังไงอ่ะ
ฝั่งนี้รอแล้ว
อ่ะได้สิ
อย่านะคะ อย่านะคะ อย่านะคะ
มา มา
สวัสดีค่ะ แอมแปร์สุธาทิพย์รับบทเป็นเปียค่ะ
ฉันอยากให้แบบคนใช้บ้านนู้นกับคนใช้บ้านนี้มารวมกัน
ถูกต้อง
มันแบบมันสาแก่อ่ะ
เปียเก่งมาก เปียเก่งมากไม่หน่อยนาเลยสา
หนูเห็นแล้วใช่ปะว่าฝั่งพี่โซเขาส่งมา และหนูอะเป็นตัวจบของฝั่งแม่
ยอมไม่ได้
เขาย่อขนาดนั้น ดูซิว่าตระกูลของเราอ่ะสั่งสอนอะไรหนูมาบ้าง เชิญ
สวัสดีค่ะ แอนนา มาเรียเบเนดิกต์รับบทก้อยค่ะ ฝากในฝากตัวด้วยนะคะ
มันจะมี ข้าทาสบริวารไหนในตระกูลที่มาสเอลตรงนี้ <laughs>
เริ่มเลย ท่านแรกเขาจะมาพร้อมสโลแกนหรือเปล่า
ถ้าอยากผมก็อยากจะรู้เหมือนกันขออนุญาต sound check ก่อนแนะนำตัว
ว้าว
ทุกคนครับ ถ้าผมพูดเจียม ทุกคนพูดต้น If I say เจียม you say ต้น เอ้าเจียม
ต้น
เจียม
ต้น
สวัสดีครับวิกเตอร์รับบทเป็นเกื้อเกียรติครับผม
วิกเตอร์ทำดีมาก
พี่สไป
ท่านแห่งกดดัน
วิกเตอร์ทำไว้ได้ดีมาก แล้วคนต่อไปน้องภูมิค่ะ โอเค น้องภูมิมาแล้วกับสโลแกนของเรา
ภูมิพี่ขอใหญ่
เออ เธอตอนนี้น้องภูมิเหงื่อออกแล้ว
ๆภูมิหายใจ ภูมิหายใจกับลูก
สวัสดีครับ ภูมิรัตภาสนะครับ รับบทเป็นประนตครับ
ครับ มีไหมมีไหมมีกระเพราไหมมีกระเพราไหม
รถทัวร์อย่าเพิ่งจอดป้ายนี้นะครับ เชิญป้ายถัดไปก่อนนะครับ
อันนี้ไม่เรียกสโลแกนนะเนี่ย
อันนี้เรียกโยน
โยนมาละ
มีคนโยนเฮงละ
เธอและนี่คือ finale หรือเปล่า
เฮ้ย
มันต้องใหญ่สุดๆหรือเปล่า
สุด
ทุกคนอยากคาดหวังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ๆ เชิญน้องชาย
ครับผมเฮงอัศวริศครับ รับบทเป็นเจ้าเมืองรามกำลังตามหาคนดามใจครับ
ว้าว ลูกน้ำลูกน้ำยกมือ
ลูกน้
ลูกเดิน
ลูกน้ำ
ลูกน้ำยกมือยกมือ
เลยเหรอ เอา พอจะแมทได้บอ
แมทได้โย และนี่คือเรื่องราวความสัมพันธ์จริง ๆ ที่เรานะคะจะพาทุกๆท่านนะคะ มารู้จักตัวละคร และในวันนี้มันคือความยิ่งใหญ่มากๆ ตั้งแต่ปล่อยโปรเจกต์ไปทุกคนรอว่า cast เห็นแล้วนะคะว่าที่ยืนอยู่ณตรงนี้ทีม cast ทีมโปรดิวเซอร์ทีมผู้กำกับตั้งใจมากๆประหนึ่งว่าออกมาจากนิยาย ต้องปรบมือให้กับนักแสดงปิ่นภักดิ์ค่ะ พี่โซ
ค่ะ
จะบอกเลยนะตรงนี้ว่านี่คือเรื่องราวที่แบบเราอยากจะดูกันแล้ว วันนี้มีเพื่อนๆที่ชมในไลฟ์ด้วย
ถูกต้อง
ฮะ
ก็
อยากดูอ่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับชม EP 1 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีโชว์สุดพิเศษจากน้องๆนักแสดงด้วย เรียกว่าพิเศษจริง
เต็มอิ่มกันอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตเดี๋ยวเราทุกคนนะคะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวไปนั่งชมพร้อมๆกัน อยากให้นักแสดงไปนั่งด้วยไหม อยากไหมอยากไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตพานักแสดงทุกท่านนะคะ ไปประจำจุดกันก่อนค่ะพี่โซ ขอเสียงให้ปรบมือกับนักแสดงปิ่นภักดิ์ค่ะ เชิญค่ะ นะฮะทุกท่านลงตำแหน่งตัวเองได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเปียกทำได้ดีนะคะ
อุ้ยอุ้ย
ถูกต้องมาก
ดีไหม จ้า
พี่สไป
ยังไงเส
พี่สไปเมื่อกี้พี่ชามเดินอย่างนี้
พี่ชามไม่ทิ้งลาย
ถูกต้อง
พี่ชามไม่ทิ้งลายจริงๆ เธอแล้วก็เดินไปอะน่ารักหนอ
ในระหว่างนี้นะคะท่านหญิงอนินและคุณปิ่นของเราก็เดินโชว์ตัวนะ เดี๋ยวจะไปทรงพำนักที่โซฟา ด้านหน้าของเรา
นะฮะเก็บทุกท่านประจำจุด คือจะบอกว่าตั้งแต่ปล่อย เรียกว่าแบบคลิปแรก ๆ ที่เราได้เห็นอะพี่โซตื่นเต้นมาก
จริงๆ ตื่นเต้นมาโดยตลอดเพราะว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รอดูซีรีส์เรื่องนี้ของลูกสาวของเราว่านั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังรับชมเราอยู่เลยนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งานอย่างเป็นทางการสำหรับ The Royal Pin Gala Premiere นั่นเองนะ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวานแห่งนี้นะคะ วันนี้โซรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
อยู่กับสไปซ์สมรสนิวงศ์เจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมีตติ้งค่ะ วันนี้พี่โซกับพี่สไปซ์ก็จะเรียกได้ว่ามาเป็นผู้มีเกียรติอีกหนึ่งท่าน มอบหน้าที่ตรงนี้ พาทุกท่านย้อนเวลา ไปตามหาความหมาย
หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในคำว่าอายุ 14
ปี
ถูกต้องทั้งคู่ก็จะต้องแยกย้ายห่างกันไปนะคะ เพราะว่าจะต้อง